วัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราเล่นได้แค่ตาเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีหัวใจไม่พอแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย เจอกับ Ghost Jake นะครับตานี้ หัวใจเรามีแค่6นะ ด่านนี้มันใช้ไป4แล้ว ก็เลย อาจจะเล่นได้แค่ตาเดียวครับตานี้ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อน ที่ผมเหลือหัวใจเดียวเนี่ยก็เพราะว่าผมไปฟาร์มการ์ดการ์ดหนึ่งมาชื่อว่า Witch Way ครับ สามารถทำให้เพิ่ม point นี่คือการนี้ สามารถทำให้เพิ่ม point ขณะที่เราเอามา4ผืนเนี่ยครับสีที่แตกต่างกัน เราก็จะได้เพิ่ม4 Magic Point ฟรี That's it ซึ่งมันสามารถใส่การ์ดซ้ำได้4ใบ ตอนนี้ผมก็มีครบทั้ง4ใบแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เล่นได้แค่ตาเดียว ซึ่งคือตานี้ พอแล้วงั้นเราจะชนะหรือเปล่า อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่ง เราจะลงตัวนี้ไปเลยนะครับ4 point เหลืออีก2แต้ม เราลง building ดักไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะลง Sand Angel ใน turn ต่อไป Nice block ตอนนี้ถึง turn ของเราแล้ว เราสามารถลงได้3 Magic Point ใช่ไหม สามารถฟอบได้ แต่ตัวนี้ฟอบได้แค่5 damage เราจะไม่ฟอบ จะโจมตีเข้าไปเลยนะ เพราะมันเลือด100เลยครับ ได้กล่อง3ดาว ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันได้การ์ดอะไรบ้าง เป็น monster ปกตินะ พลังโจมตีเราโดนไม่ปกติเพราะว่าเลือดเรามีอยู่แค่ ถ้าจำไม่ผิดเลือดเรามีตอนเริ่มต้น 50เราได้ Witch Way เราใช้ Witch Way เลย เราจะได้เพิ่มมาอีก4 point เรามี7 point แล้วใช่ไหม เราฟอบเอาคอนบอลกระเด็นเหรอ คอนบอลกระเด็นใช่ไหมครับ คือตัวนี้ความสามารถคือ ลบ defense 6 ครับ ตัวไหนที่เลือดต่ำกว่า6ก็คือโดนตัวนี้ฟอบตายไปเลยครับ ทีนี้เราไม่มีตัวที่จะไปอยู่เลนนี้เลย เรามีฟอบตัวนี้3แต้ม ลงแมวก่อน แมวพัง แมวพัง โอ้ จะว่าไปความสามารถของตัวนี้ครับ คือสามารถเลือกฟอบใช้ความสามารถพิเศษของตัวที่อยู่ด้านข้างแมวครับ แล้วเราใช้การ์ดของตัวนี้ที่มันลบ defense -6 ใส่มา yes เรามีโอกาสที่จะปิดเกมเขาได้ไหม แต่วงล้อหมุนเร็วมาก ทุกครั้งที่ด่านมัน สูงขึ้น วงล้อจะเร็วขึ้นตาม ความยากของด่าน อ๋อ มันมีตัวเดียวกันกับเรานี่ yes ได้กล่อง3ดาวมาอีกใบ แต่เราลืมไปแล้วว่ามันแจกการ์ดอะไร เกรงว่าจะได้การ์ดเดิมแน่ๆเลย อ๋อ เราฟอบได้ครั้ง ฟอบแมว ฟอบแซน ปึ๊บ จะเห็นได้ว่าเราชนะแล้ว <laughs> คลิปนี้สั้นมาก ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำคลิปนี้ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะครับ แต่ว่า เราไม่มีหัวใจ ต้องบอกก่อนนะ คลิปนี้ไม่มีเพลงนะครับ เพราะว่าเราปิดเพลงไปแล้ว มันน่ารำคาญนะ ทีนี้กล่องสุ่ม3ดาว เราจะได้ อ๋อ แสดงว่าการ์ดซ้ำครับ เรามีแล้ว อ๋อ เป็นแมวเหรอครับ แมวอยู่ไหมนะ เป็นแมว <laughs> เป็นแมวอีกแล้ว ทีนี้เราก็ใส่แมว ได้อีก2ตัว อันนี้บิ๊กฟุตครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้เราไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ เพราะหัวใจไม่พอแล้ว มีการ์ดแล้วนะครับตัวนี้ ผมมีอยู่แล้วใบหนึ่ง ทีนี้เราเหลือหัวใจ2ดวงนะ เราจะไปเล่นอันนี้กันครับ Fiona and Cake คือผมเล่นจบไปแล้ว แต่ว่าเราจะมาเล่นอีกรอบ คือพอเราเล่นไอ้ด่านนี้ไปแล้วใช่ไหม เราจะได้ฮีโร่เป็น อันนี้ผมเปิดดูฮีโร่การ์ดเป็นตัวไหนวะ นี่ครับ ฟิโอนา นี่เราจะได้ฟิโอนากับ อีกตัวนึงไม่ใช่ตัวนี้ เป็นเค้กตัวนี้ครับ เป็นฮีโร่ เอาไว้ใช้ ไม่ใช่เอาไว้ใช้ด่านในปกติ แต่ว่า ใช้สำหรับ ในเฉพาะโหมด story เรื่องนี้เท่านั้น Fiona and Cake แต่เราไม่ได้ซื้อไว้ เพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นต่อ เอ้ย ไม่ใช่เล่นต่อ ไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง จำได้ว่าผมข้าม cutscene นี้ไปผมไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาดูอีกรอบ คือเราจะได้เล่นเป็น ฮีโร่ทั้งสองตัวนี้
To very distant lands.
The cat and Fiona the human, fun
Cake the Cat and
adventure time.
Fiona the Human เค้กพูดว่าฟิโอน่าฉันได้กลิ่นแปลกๆ ฟิโอน่าถามว่ามันคืออะไร เค้กบอกว่าฉันก็ไม่รู้ แต่ว่ามันรู้สึกว่าไม่ค่อย friendly เท่าไหร่ มันคืออะไรวะเนี่ย โดนัทเหรอ โดนัทกูล ไม่มีอะไรผ่านมา ผมไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า ฟิโอน่าถามว่า จะทำให้มันได้เรียนรู้เหรอ เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าผมแปลผิดแน่ๆเลย ฟิโอน่าบอกไปว่าเราสามารถทำให้ทางผ่านเนี้ยมันง่ายขึ้น โดยใช้วิธีการผ่านโดยการ์ด <laughs> การแปลมั่วมาก เราเจอโดนัทกูลเขาใช้ รู้สึกว่าฟิโอน่าใช้ deck Swarm 2 Nightland 2 โอเค เราจะวาง split นิดนึง โอเค เขาเริ่มก่อน เขาใช้ deck Sand กับ deck Nightland ครับ แสดงว่าเขามีการ์ดที่แบบว่าใช้ point สูง ลงไม่ได้เลย ทีนี้เราขอมาศึกษาก่อนว่าฟิโอน่ามัน เราดูฝั่งตรงข้ามเลยว่าเขา โอเค นี่คือความสามารถของโดนัทกูลนะครับ คือบวก5ทุกตัว โอเค โจมตี เราลงตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ได้ด้วย ขอดูก่อนนะ ทำ damage 4 damage ใส่ creature ฝั่งตรงข้าม โอเค อันนี้ เหมือนเป็นการ์ดทองครับ การ์ดทองจะสามารถทำให้พลังโจมตีกับพลังป้องกันมันจะสูงกว่าปกติ สูงกว่าการ์ดแบบนี้เป็นปกติ โอเคไหม ซึ่งมันก็หายากเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องเปิดอย่างเดียว แล้วคนก็เลิกเล่นไปแล้ว heal 4 point ตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือ โอเค ตัวนี้ดู balance สูงสุดนะครับ ก็เลยจะลงตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะลงทะเลทรายหรือหัวใจมากกว่า ผมว่าเขาลงหัวใจมากกว่าแน่เลย มาลงตรงนี้แล้วกัน ทีนี้เราลงอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเรา0แต้ม โอ้ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นวงล้อที่ช้ามาก Furious เห็น โอ้โห ไก่โกรธ เฮ้ย <laughs> วงล้อมันช้าแปลกๆ แล้วพอเรามาเล่นวงล้อที่มันแบบว่า ขอดูนะ 6 24 โอเค เมื่อกี้นะเขาน่าจะใช้2แต้ม ทำ3 damage ใส่ฝั่งตรงข้ามและ heal 4 ทำ3 heal 4 ก็ได้ อันนี้ ฟอก3 heal 4แต้ม เข้าใจละ การนี้ เลือก monster 1ตัวและให้โจมตีค่าพลังโจมตีเท่ากับ damage ที่มันได้รับ damage ที่มันได้รับคือ 6 ครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้การ์ดนี้ยังไง แต่ว่า ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ไอการ์ดนี้อะไร สามารถทำให้การ์ดกลับขึ้นมาอยู่บนมือได้ อ๋อ อันนี้ต้องรอให้เขาใช้ monster ที่ใช้ Magic Point เยอะๆครับ อันนี้ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถอัญเชิญ monster ได้ใน turn ต่อไป อันนี้ล่ะ monster ของเราจะได้บวก3 Defense ต่อเมื่อมี monster อยู่ จะได้บวก3ต่อเมื่อ monster บนเขาเรียกอะไร บนโซนของเราอ่ะ นี่โจการ์ด3โจการ์ด2ใบเหรอ เราลงการ์ดนี้แล้วกัน บวก3โอ้โห รู้สึกว่าตัวนี้จะตายง่ายมากเลย วาด โหวต โวแอด ผมว่าอ่านว่าโวแอด โวตโมบายโฮม ไม่เคยอ่านคำนี้มาก่อนเลย โอ้ย คุณเห็นใช่ไหมครับว่าวงล้อมันช้ามาก โอ้ ตัวนี้ผมมี ตัวนี้มันเก่งมาก อวด โอ้ วงล้อมันช้าจริง โอ้ ผมจำได้ว่า ไอตัวที่มันไม่เป็นการ์ดทอง ผมมีการ์ดนี้ครับ มันพลังโจมตี 11 เอง อันนี้มันพลังโจมตี 16 เลยเหรอ แต่ผมไม่มีตัวที่จะสามารถวางบนแซนดี้แลนด์ได้ อันนี้ monster ทุกตัวครับ ลดค่า cost -1 ถ้าเราลดค่า cost -1 Her QI จะเหลือ 1 แต้ม เราจะเหลืออีก 3 แต้มไว้ใช้ spell ได้อีก งั้นเราจะด้วยความที่วงล้อมันไม่ได้เร็วมาก เราก็จะ ลดค่า cost ก่อนปุ๊บ แล้วก็ลง Her QI เราลงอันนี้ไม่ได้ เราลงโซนนี้ ทีนี้เราก็จะใช้การ์ดStrawberry Butt ตูด Strawberry โอเค เพิ่มการ์ดในมืออีก2ใบ ได้มาเป็นการ์ด โอ้ การ์ดนี้น่าใช้ ไว้ next turn แล้วกัน โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้นะผมกด perfect ได้อยู่แหละ นี่ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวโดนโจมตี ไม่โดน อือฮึ เขาใช้บวก5 every ตัว every ตัว ทุกคนเลย อันนี้ heal 2 damage ทุกเริ่ม turn อะ เราโดน damage ฟรีเยอะมากแล้ว โอ้โอ เราบล็อกไม่โดน โดนไก่ยิงตาย แต่ว่าเราไม่มีการ์ดที่จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไร เสียงส้มตำข้าวเหนียวเข้ามาอยู่ในคลิปแล้วเรียบร้อย ขอโทษครับ ฟอบตัวนี้มัน1 damage สามารถทำ2 damage ใส่ การ์ดฝั่งตรงข้ามตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือเรา ก็เรามีอยู่10ก็12 damage ครับ ตุ่ม เราจะทำยังไงดีให้ อันนี้เอาการ์ด อันนี้กลับขึ้นมือไหม แต่เขาก็ลงมาได้ใน turn ต่อไป เพราะว่าตอนนี้มัน6แต้มแล้ว ทีนี้เราจะลงทับ ตัวนี้เลย เพราะว่ามัน attack เยอะกว่า ดูเหมือนว่าฟอร์ดตัวนี้จะเจ๋งมาก แต่ว่าเรามี Magic Point ไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะโจมตีไปเลย โอ้ Perfect กดไม่โดน Furious Chick ลูกเจี๊ยบโกรธเหรอ โอ้ สามารถฮิวได้ จนเต็มเลยเหรอ ตอนนี้เราได้ damage ฟรีถึง 26 damage เลย เราค่อนข้างแย่ เราจะรับได้อีก2 turn ทีนี้เราจะลงทับตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ทำ4 damage ใส่ฝั่งตรงข้าม ทุกตัว เราจะลงทับน้องไปเลยนะ ชื่อว่า Uncyclop ยูไม่ใช่ Uncyclop Unicyclop 20 damage ทำ10 damage ใส่ฝั่งตรงข้าม อู้ เป็นฟอบที่ รุนแรงมาก ตัวนี้ น้องลูกเจี๊ยบโกรธตายแล้ว เราทำได้ 36 damage ยังไม่ชนะ ยกเว้นแต่เรากดได้ Perfect ตัว Unicyclop Win เค้กบอกว่า นายจัดการโดนัทได้ใช่ไหม ฟิโอน่าบอกว่าใช่ นั่นแหละ คือสิ่งที่ Card War มันเป็น ฟิโอน่าก็ไปเจอกับ what โดนัทกูมบอกว่า ดอลชโดเหรอ ถึงแม้ว่าฉันจะล้มลง แต่ว่ามันยังไม่จบ ถึงเวลาที่ ต้องเจอกับไอซ์เค้ก ให้สับ deck แล้วก็เริ่ม ในตาที่2 เค้กก็บอกว่า ระวังไว้ฟิโอน่า ไอสิ่งมีชีวิตนี้ ยังไม่ถูกล้มลง ยังไม่ถูกหายไปนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ Witch Garden again โอเค น่าจะใช้ deck เดียวกันนะ แต่ว่าสับการ์ดใหม่ โอเค รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยน deck ตาที่แล้วเขาไม่ได้ใช้ deck Swarm เลยใช่ไหม เราเปลี่ยน deck หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า โอ้โห การ์ดในมือเรามีถึง 38 ใบ ก็น่าจะสับ deck ก็น่าจะรู้เรื่องอยู่ ได้รับ Magic Point ตาม monster ที่อยู่บนสนามของเรา โอเค คืออันเนี้ย มันจะได้1 Magic Point ตาม สถานที่ที่อยู่บนสนามของเรา สถานที่เรามีแตกต่างกันอยู่ 2 อัน ได้ 2 แต้ม วางไปแล้วก็จะได้อีก Magic Point เราจะเป็น 4 อ่ะ ทีนี้เราลงได้ 1 ตัวเท่านั้นที่เป็น 3 ดาว รู้สึกว่าตัวนี้สามารถ heal damage ตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าโดน damage ไม่โดน one turn kill นะ ตัวนี้ค่อนข้างเกรียน เกรียนเลยอ่ะ บล็อก บล็อกบัม มันไม่ขนามืออยู่แล้วครับตัวนี้ มันสามารถ heal damage กลับมาได้ครับ แต่ก็ต้องใช้ระมัดระวังด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่า heal ไม่ทันก็อาจจะตายได้ ฝั่งโน้น 10 แต้มก็ น้องวูฟน่าจะฆ่าได้พอดี ทีนั้น เรามีวิชเวย์อีกใบ เราสามารถลงนินจาได้นะ แต่ว่าอาจจะเก็บไว้ตาต่อไปก็ได้ครับ เราลงน้องตัวนี้แล้วกัน แบนชีควีน กด perfect ได้ไหมหนอ อด โอ้ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเลือดเขา 175 เลย ก็ต้องวัดกันหน่อย อายกายครับ ตัวนี้แจ๋วเว้ย เราโดน damage ฟรี ขออ่านความสามารถของมันแป๊บหนึ่ง ทำ damage 3 damage ใส่ฮีโร่ ดูเหมือนจะเป็นการ์ด rare ดำด้วย Every creature you flop this turn ทำ3 damage ใส่ฮีโร่ ต่อ monster ที่ flop ในตานี้ ทำ13 damage ใส่ฝั่งตรงข้าม 13 damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยเหรอ เราจะลง monster ดีไหม ทำ4 damage ใส่ทุกตัวของฝั่งตรงข้ามใช้ฟอบ3เราจะโดน damage เยอะอีกไม่ได้แล้ว ก็เราจะลง Detective Bobby แล้วก็ลงนินจาในตานั้น ไม่ใช่ในตาในโซนนั้น ไปต่อ ดูเหมือนว่าวงล้อนี้จะหมุนเร็วกว่าในตาแรก ไม่จ๋าเราเล่นมาเยอะแล้วก็ไม่มีผลเท่าไหร่ อ๋อ ความสามารถของตัวนี้คือบวก5ตัวนี้ไอการ์ดสมองนี่อีกแล้ว คือมันจะตายก็ต่อเมื่อ อะไรวะนะ โอ้ เมื่อกี้เป็นการ์ดที่ทำให้ฟอบใช้แค่0แต้มพอ เจ๋งว่ะ ผมจะจาม งานเข้าแล้วบล็อกไม่โดน แต่เรามีบอบบี้อีกใบ เสียงหลง ได้ Magic Point เพิ่ม3ตานี้ เข้าใจแล้ว เป็น Magic Point 8 ใช่ไหม เรามี Magic Point เยอะมาก แต่ว่าเราไม่มีการ์ดที่จะลง ฟอบของตัวนี้ดูจะเป็นประโยชน์ก็ใช้ไปเลยแล้วกัน ทีนี้ เราก็จะลง monster ไม่ได้แล้ว เราต้องโดน damage อีก 17 damage ฟรี งั้นเราใช้ฟอร์ดตัวนี้ไปเลย ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะไม่มี monster เลย เราโดน damage 7ฟรีทุก turn เลยเหรอ โอ้ มันมีไอ้การ์ดบ้านนี่แล้ว อยู่นี่ไซคลอปผมจำได้ว่าตาที่แล้วผมเคยได้การ์ดที่มันดีกว่านี้ ในตอนนั้นนะ ต้องการยูนิไซคลอปก่อนนะ แล้วก็ทำ4 damage ใส่ทุกตัวเหรอ อ่ะ ถึงจะคันๆฝั่งโน้นก็เหอะ แต่ว่าเราต้องการยูนิไซคลอปก่อนนะ ตอนนี้เลือดเรายังไม่สูสีเท่าไหร่ เพราะไม่มี monster ที่จะลงถูกต้องเลย อันนี้จริงเลย เขาเลือดเยอะด้วย ได้ 4 พลังโจมตีก็ต่อเมื่อเราฟอก โอ้ เขาลงการ์ดแรงๆนั้นเลย ได้เพิ่ม Magic Point เป็น 3 ทำ4 damage ใส่ทุกตัว ไม่ใช่ทุกตัว ทำ4 damage ใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็พลังโจมตีติดกัน โอ้ อันนี้คืออะไรโดนโจมตีเหรอ อ้าว กันเทอร์ก็งง ไอซ์คิงก็บอกเจ้าเพนกวินว่า อ๋อ เพนกวินชื่อกันเทอร์ครับ เธอไม่สามารถอ่านในตอนจบได้ เธอต้องเริ่มจากการอ่านในตอน beginning ไอซ์คิงก็บอกว่าเนี่ยมันมีฮีโร่หลายตัว มีตัวแย่ๆ แล้วก็มีการผจญภัยที่ epic เรื่องของ friendship แล้วก็สิ่งต่างๆที่จะสามารถเก็บมันได้ ไอซ์คิงบอกว่า หมายความว่าไงที่นายไม่ชอบเกี่ยวกับของพวกนี้ แล้วถ้างั้น คิดยังไงกับการ์ดที่แบบว่าพิเศษทั้ง 15 ใบนี้ ใช่ไหม Yeah that's right ใช่ ฉันรู้ว่าเธอต้องการมัน ดูเหมือนเราจะปาได้แค่นี้นะครับ รู้สึกว่าตาที่แล้วผมจะชนะมัน แต่วันนี้น่าจะตัดจบไปก่อน เพราะว่า <laughs> เราโดน damage เยอะไป เอ๊ะ เรารออีก 30 วิเราก็จะเล่นได้อีกตาหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้ 23 นาทีแล้ว เราจะเล่นต่อดีไหม รอก็ได้นะ 20 วิเหรอ คือผมมีการ์ดที่มันซ้ำๆเยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปขายกันก่อน ไม่ใช่ อันนี้ sell card sword MP cost จำได้ว่าผมมีการ์ดซ้ำๆเยอะมาก ก็คือการนี้นั่นเอง ผมจะ faction แล้วกันครับ มันจะได้ดูง่ายๆ คือมันสามารถใส่ได้แค่4ใบ ผมจะขายทุกอันที่มันเกิน4ใบ โอ้ อันนี้เยอะเลย อันนี้ก็เกิน4ใบ ขายได้สูงสุด10ใบ โอเค เรามีหัวใจทั้งหมด4หัวใจแล้ว ทีนี้เราก็จะกลับมาเล่นกันต่อ เจอกับ Ghost Jake หวังว่าเราจะได้เกาะ5ดาวอันนั้น ไปกันต่อ ไม่ว่าคลิปนี้จะแพ้หรือชนะ ตาไหนแพ้หรือชนะเราก็จะลงนะครับ รู้สึกว่าผมควรต้องเอาไอ้ ฮีโร่อะเปลี่ยนมาเป็น ไอ้ตัวหัวมะนาวนะครับ เพราะปกติผมใช้ตัวหัวมะนาวอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมลืมเปลี่ยนอีกแล้ว ซึ่งที่แย่ที่สุดก็คือการที่เราต้องเริ่มก่อนเป็นตาแรก ยกเว้นแต่ว่าเราได้ Witch Way โอเค เราได้ Witch Way เราใช้ Witch Way อีกรอบ ตัวนี้มีความสามารถในการเอาการ์ดเวทมนต์อะไรก็ได้กลับมานะครับ ซึ่งหมายความว่า อะไรนะ โอ้จะตาม เราเอาการ์ด Witch Way กลับมาได้ <laughs> ค่อนข้างเกรียน เราจะลง Hercules ลงไปนะ ทีนี้เราก็ใช้ Witch Way อีกรอบ เด็กมันค่อนข้างเกรียนนะครับ เว้นแต่ว่าไอตัวน้ำเงินนี้ มันจะตาย เราก็จะสับการ์ดเข้าไปใหม่ เราได้ Witch Way มาอีกรอบ <laughs> นี่แค่ตาแรกเท่านั้นนะครับ ตัวมันเกรียนอย่างนี้มันเป็น Witch Way มันเป็นการ์ดค่อนข้างเกรียน แต่ว่ากว่าจะได้มันมาครบ4ใบเนี่ยโอ้โห ยากมากเลยครับ นี่แค่ตาแรกนะ เราลงไป 3 ตัวแล้ว โอ้ ความสามารถตัวนี้สามารถบวก 9 Defense ใครก็ได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่ามันสามารถบวก Defense ให้กับฝั่งตรงข้ามได้ด้วย ตอนนี้เป็น monster โอ้โอ แต่เราบล็อกไม่โดนสิ อันนี้คือแย่ละ ทีนี้เราก็จะเอาการ์ด Witch Way กลับมาได้ <laughs> มันจะเป็นวนลูปนี้ครับ ทีนี้เราก็ใช้ Witch Way โอ้จะจำ งั้นเราก็จะลง ตัว Pickler The Pickler ตัวนี้ ตัวมันเกรียงเพราะว่ามันสามารถลบ Defense ฝั่งตรงข้ามได้ 5 Defense ทุกตัว เกรงว่าเราจะไม่ได้กล่องนะฮะ ไม่ได้ Perfect เร็วไปนิดนึง โอ้โห ช้าไปนิดนึง เร็วไป รู้สึกว่านี่จะ turn ที่ 4 หรือเปล่า เอ๊ะ อะไรนะ ได้ Magic Point เพิ่มอีก1เหรอ ก็ โอ๊ะ อย่านะ ตัวนี้จะตายไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มัน เราจะ รักษา loop ที่แบบแสนจะชั่ว <laughs> สามารถเอา Witch Way กลับมาได้ เรามี 3 point เกือบแล้ว เราจะเอา Witch Way กลับมา <laughs> ด้วยความที่เราไม่ได้น่าจะลง monster แล้ว เราขอเลือกเป็นสับการ์ดแล้วกัน เราค่อยเอา Witch Way กลับมาในตาต่อไป ไป นี่แค่ turn เดียวนะ เราจะชนะ <laughs> ตัวเกรียนอะ ว้าว คุณเห็นไหมครับว่าเราได้กล่อง 5 ดาว โอ้โจมตีผิด เราได้การ์ดกางเกงในมาอีกรอบแล้ว <laughs> การนี้ก็เกรียนนะครับ มันสามารถลด cost ได้ ค่อนข้างเกรียนเลย โอ้ ผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลย แต่เราบล็อกได้ อ้าว ไม่ธรรมดาแล้วนี่ งั้นเราจะชนะแล้วครับ แต่เราได้การ์ด 5 ดาวเราก็ค่อนข้างคุ้มแล้ว เราจบเลยก็ได้ <laughs> คลิปนี้เราเล่นไปจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ จบเลยก็ได้ เราไม่โดน damage เลยเนี่ย ค่อนข้างตึงอยู่นะ ทุกอย่างนี้เกิดจากความพยายามในการเล่นด่านซ้ำๆเพื่อเอาการ์ด Witch Way นะครับ <laughs> ที่สำคัญคือเราได้การ์ด 5 ดาวแล้ว อาจิบริก rare card ซึ่งผมมีการ์ดนี้แล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมาก การ์ดนี้มันเกรียนนะครับ เกรียนมากเลย เหมาะสำหรับพวก deck ที่มีแต่แบบ ใช้ค่า cost สูงๆ เพราะมันลดค่า cost ได้1เลย ไอ้ตัวนี้ก็ไม่เคยมีเหมือนกัน ตัวนี้ผมมีแล้ว ก็จริงๆ ถ้าอยากได้การ์ดไหนจริงๆก็สามารถมาฟาร์มได้ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างน่าเบื่อหน่อย เพราะว่าเราได้การ์ดเดิมๆ เราน่าจะมีโอกาสได้การ์ดแบบอย่างเงี้ย มาเต็ม deck เลยนะฮะ สำหรับ ตานี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าเราหัวใจหมดแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย